กินน้ำมาตู้น้ำบุ๊ดบุ๊ด ว้าวมอนบ้าง มอน ใช่มอนบ้าง
ไหนลูกไหนแดงบ้าง
มีนะ ดำนะ
อ๋อนี่เก็บไว้แล้ว
กินได้ป่ะ
ไหนนี่แม่เจอแล้ว
กินได้ป่ะ
เดี๋ยวแม่เจอลูกหม่อนแล้ว
เดี๋ยวพ่อหักให้
ลูกนี้แดง อ่ะโถกินไปแล้วเหรอ อร่อยไหมลูก แม่ได้อร่อยไหม แม่มี ไหนไหนพ่อป้อนดิ
อร่อย
น่ากินหม่อนปากแดงเลย อร่อยไหม ไหนฝากแม่ถือน้ำก่อนมาให้แม่ถือน้ำไม่เอาถือเอง ให้พ่อป้อนมา อร่อยไหม ใครอร่อยยกมือขึ้น ใครอร่อยยกมือขึ้น มันอย่าเขย่าระวังแก้วตกลูกถือดีๆนะ
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
นี่แม่มีลูกนี้ให้ด้วยแวนด้า เอาเปล่าเอาเปล่า อ้าวถือเลยลูก อร่อยไหมกินดิ หมดปากยังหมดแล้ว เอาอีกไหม
มัมมัมในมือนะมัมมัมในมือหนู ในมือหนูไม่มัมมัมเหรอ
มาแม่เก็บให้
มัมมัมในมือมัมมัมในมือเข้าไป อย่ามดน้ำนะ
ไหน กินยังลูกในมือน่าเหรอ กินยังลูก
พ่อมาพ่อถือไว้ก่อน
ฝากพ่อถือไว้
พ่อถือไว้ก่อนลูกมันอ่ะ